พระประหลัดอิทธิพลหรือพระอาจารย์อ๊อดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแรงในยุคนี้ถือเป็นต้นตำรับผู้ที่ทำเครื่องรางตะกรุดลูกปืนที่มีชื่อเสียงในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอันตรายสุดเข้มขลัง
อ๋อพอดีมีรุ่นพี่แนะนำมาให้รู้จักหลวงพ่อศรัทธาครั้งแรกเลยเรามาต่อคิวรอรับตะกรุดกับหลวงพ่อคนเยอะมากครับประตูหน้าวัดเลยออกไปซึ่งเรามา6 โมงของอีกวันหนึ่งแล้วก็ไปได้รับจากมือหลวงพ่อเลยเนี่ยตอน2 ทุ่มอีกวันหนึ่งไม่ได้นอนอ่ะเพราะคนเยอะมาก
มาตั้งแต่ตี 2ตั้งแต่ตี 5มารอกันหน้าประตูวัดทั้งที่ประตูวัดยังไม่เปิดด้วยนะคะก็คือมาตั้งแต่เช้าเลยก็คือแบบเผื่อใจ100%ว่าถ้าเราไม่ได้คิวเราขอมาทำบุญมาไหว้พระขอแค่นี้เองพอดีเมื่อเช้ามาถึงเขาก็บอกว่าคิวเต็มแล้วพอคิวเต็มแล้วเราก็เดินพระอาจารย์เรียกโยมโยมขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ก็คือแบบรีบเลยตอนนั้นคือไม่คิดอะไรคือรีบเดินมากก็คือกลายเป็นว่าได้คิวก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มมากค่ะดีใจแบบที่สุดเลยค่ะที่แบบวันนี้เรามาแล้วเราได้คิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กว่าจะกลายมาเป็นสุดยอดเกจิดังแห่งเมืองปทุมธานีได้เมื่อครั้งที่พระอาจารย์อ๊อดท่านเป็นฆราวาสได้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตเป็นเหตุให้ต้องมีผู้เสียชีวิตถึงขั้นที่เคยต้องโทษในเรือนจำมาแล้ว
ก็ถูกดำเนินคดี ขับรถประมาทเลินเล่อทำให้คนเสียชีวิต
4 คน
4 คน
โอ้ย
ศาลตัดสิน10 ปีพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานอภัยโทษ
ครับ
ของสมเด็จย่าในครั้งนั้นก็อยู่ได้แค่4 ปีจิตใต้สำนึกคือเราต้องทำให้เขาต้องสูญเสียชีวิตไป เมื่อเราพ้นโทษออกมาแล้วในปีนั้น ปี 2534 ออกมาจากโรงจำบวชเลย
ออกจากเรือนจำปุ๊บบวชเลย
บวชที่นี่เลย
ทำไมถึงมาบวชที่นี่ฮะท่าน
คิดว่าที่นี่ดีที่สุด
เพราะ
และก็สัปปายะเพราะสมัยก่อนนี้วัดนี้ยังไม่มีความเจริญ30 ปีที่แล้ว
เราต้องย้อนกลับไปอย่าไปคิดถึงสายไหมนะวันนี้นะฮะ
เข้าใจครับ
30 ปีที่แล้วไม่ใช่สภาพนี้
ป่า
ป่า
แล้วตอนนั้นความตั้งใจของท่านคือกะจะบวชกี่พรรษาหรือว่าตั้งใจจะ
แจ้งพระอุปัชฌาย์ไปว่าผมจะมาบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เขาเสียชีวิตไปแค่7 วัน
บวชแค่7 วันเท่านั้นแหละ
แค่7วัน
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนที่เสียชีวิตไป
ถูกต้อง
แล้วอะไรเกิดขึ้นกับพระคุณเจ้าฮะ
หลังจากที่อุปสมบทก็ได้ช่วยงานพุทธศาสนาก็คือว่าอุปัชฌาย์เราท่านก็ต้องการพระที่จะต้องทำงานของพระพุทธศาสนาท่านก็มอบหน้าที่ดูแลวัดอะไรต่างๆก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขอยู่กับการบวชและการพัฒนาวัด มันจึงเกิด ความคิดแปลกๆที่เห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยชอบเอาลูกปืนมาผูกข้อมือเล่น
ใช่
ถักเป็นกำไลเล่นมันก็คือยังไม่มีพุทธคุณอะไร ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่า ทำถักให้เขาแบบนั้นแล้วก็จานอักขระลงไป
อ๋อ
ตะกรุดลูกปืนพระอาจารย์อ๊อดจุดเริ่มต้นมาจากลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นข้าราชการตำรวจทหารนำมามอบให้จนเกิดเป็นการตั้งต้นในการทำเครื่องรางชิ้นนี้ที่แรกเริ่มเดิมทีทำแจกญาติโยมที่มาที่วัดเพียงเท่านั้น แต่ด้วยเหตุการณ์นักศึกษาประสบอุบัติเหตุแล้วรอดตายปาฏิหาริย์ด้วยการแขวนตะกรุดลูกปืนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้รับการการันตีว่าตะกรุดลูกปืนพระอาจารย์อ๊อดเป็นเครื่องรางแคล้วคลาดที่หลายคนอยากมีไว้ติดตัว
วัดสายไหมนะ